นุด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 อยู่ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหมเนาะ โอ้ย ไซส์ใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม เป็นปลาช่อนครับ เห็นไหมครับ โอ้ย มัน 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 ยึกครับ ยึกยึกครับ นู่นครับ นู่นครับ หลุดแล้วบ่ นี่ครับ คันเบ็ดแล้วครับ เป็นไงครับ โอ้ ตัวนี้กระโดนครับคุณผู้ชม นี่ครับ แต้มที่ 3 มาแล้วครับ เห็นครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ แต้มที่ 3 มาแล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ อุ้ย ไซส์สวยเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ครับคุณผู้ชมมาลุยกันต่อ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บมันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดเบ็ดครับ เดินดูกันต่อครับคุณผู้ชม โอ้ หมานอยู่ครับแบบนี้ สามแต้มแล้วครับ จะมีแต้มเพิ่มไหม คันนี้เป็นยังไง คันนี้ยังสั่นกิ่งดิ่ง แต่ว่าคันนี้มีอาการครับผม จ๋อมๆ แล้วครับ คันนี้จ๋อมๆ แล้วครับ โดนแล้วครับคันนี้ เอ้า หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย หลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ คันนี้เป็นยังไงครับ คันนี้ยังอยู่ดีครับ เฮ้ย โอ้ย จ๋อมๆ อยู่ เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อกันครับ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดครับ 2 ทุ่มครับ ใส่เบ็ดไว้ ก็มายามเบ็ดกันครับ มาใส่เหยื่อไว้ จะมีตัวได้แต้มไหมนะครับผม เหยื่อยังอยู่ดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ นำเอาวิถีชีวิต ความเป็นอยู่แบบอีสานแบบบ้านๆ ของเรานะครับ แบบบ้านนอกของเรานะครับ มาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนใหม่ครับ ข้าวกำลังขึ้นครับ แล้วก็มาหาใส่เบ็ดกันครับ โอ้ คันนี้มีอาการครับคุณผู้ชม โอ้ ยุดๆ อยู่ทางนู้นครับ นู่นนู่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังกิ่งดิ่งอยู่ครับ มันยุดๆ อยู่ทางนี้ครับคุณผู้ชม ยุดๆ อยู่ครับ ยุดๆ ยุดๆ อยู่ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหมเนาะ โอ้ย ไซส์ใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม เป็นปลาช่อนครับ เห็นไหมครับ โอ้ย มัน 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 โอ้ หลุด หลุด หลุดแล้วบ่ ยังไม่หลุดครับคุณผู้ชม อึด อึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมา โอ้โห โอ้ย ปลาช่อนใหญ่ครับคุณผู้ชม อุ้ย หมาน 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 อุ้ย โอ้ย ยามมา 10 กว่าคันครับ ได้แต้มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาลงไว้ก่อน โอ้ย 5-6 ขีดได้ครับตัวนี้ โอ้ย หมาน หมาน หมานครับคุณผู้ชม นี่ครับแต้มแรกครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ นี่ครับ เบ็ดคันน้อยๆ ก็ยังเอาอยู่ครับคุณผู้ชม เฮ้ย มันหมาน มันหมาน เก็บปลาก่อนครับ ครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันต่อครับ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ โอ้ ปลากินเบ็ดตอนคืนนี่ไซส์ค่อนข้างโตครับ เป็นไงครับ ยังเรียกแขกดีอยู่ครับ นี่ครับ ดิ้ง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 ครับ ตัวนี้ก็ยังเรียกแขกอยู่ครับ มาครับ มาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม โอ้ ถือว่าตัวใหญ่ครับ ปลาช่อนนาลักษณะนี้ถือว่าตัวใหญ่ โอ้ พากล้องหลบซะ โอ้ คันนี้มีอาการครับคุณผู้ชม ยึกยึกครับ ยึกยึกครับ นี่ครับ ยึกยึกครับ ยึกยึกครับ นู่นครับ นู่นครับ หลุดแล้วบ่ นี่ครับ คันเบ็ดแล้วครับ จำน้ำเลยครับ ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับ โอ้โห คือดินแห้งใช่ โอ้ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย นี่ครับคุณผู้ชม ไซส์กำลังแว้นเลยครับคุณผู้ชม โอ้ หมานๆ ครับคุณผู้ชม แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นปลาช่อนครับ เป็นเหยื่อลูกกบกับลูกฮวกครับ ตอนนี้เหลือเฉพาะลูกฮวกแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย หมานๆ ครับ หมานๆ ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ คันนี้ยังไม่ตีครับ เก็บปลาก่อนครับ สองแต้มแล้วครับคุณผู้ชม มาดูกันต่อครับ คันข้างหน้าครับเป็นยังไงครับ คือมุ่นแฮงแท้บัดนี้ บ่แม่นแม่นแล้วบ่ครับ เหยื่อลูกกบครับคุณผู้ชม เหยื่อลูกกบ บ่แม่นแม่นแล้วบ่ คือมุ่นแฮงแท้ โอ้ย ใช่แล้วครับคุณผู้ชม นั่น โอ้ย ปลาไหลบกครับ ซัดไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นไงครับ โอ้ ตัวนี้ก็โดนครับคุณผู้ชม นี่ครับ แต้มที่สามมาแล้วครับ เห็นครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ แต้มที่ 3 มาแล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ อุ้ย ใสสวยเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ แต้มที่ 3 มาแล้วครับ ฮะ มันหมานครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอเก็บปลากันครับ เฮ้ย มันหมานอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับผม มันหมานครับ ครับคุณผู้ชมมาลุยกันต่อ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บมันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดเบ็ดครับ เดินดูกันต่อครับคุณผู้ชม โอ้ หมานอยู่ครับอันนี้ 3 แต้มแล้วครับ จะมีแต้มเพิ่มไหม คันนี้เป็นยังไง คันนี้ยังสั่นกิ่งดิ่ง แต่ว่าคันนี้มีอาการครับผม จ๋อมๆแล้วครับ คันนี้จ๋อมๆแล้วครับ โดนแล้วครับคันนี้ เอ้า หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย หลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ คันนี้เป็นยังไงครับ คันนี้ยังอยู่ดีครับ เฮ้ย โอ้ย จ๋อมๆอยู่ เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อกันครับ มาลุยกันต่อครับ มาลุยกันต่อ เฮ้ย จะพอมีตัวได้แต้มอีกไหมครับ ฮึด ตัวนี้เป็นไงครับ 3 แต้มแล้วไม่หือไม่อือเลยครับ ฝั่งนี้เป็นยังไง เหยื่อยังอยู่ดีครับ นี่ครับ ยังขาวพะวะครับ ยังขาวพะวะแพะอยู่เลย จะได้แต้มอีกบ่บัดนี้ แต่แถวนี้มันทรงเป็นแปลนคือจังหนูนี่แหละครับ คันนาค่อนข้างรกครับ ไม่มีใครมาใส่เลย เฮ้ย อึด เดี๋ยวมาใส่เหยื่อกลับมาทีหลังก็ได้ครับคุณผู้ชม นะ เอาแบบนั้นดีกว่าครับ ใส่เหยื่อกลับมาทีหลังดีกว่า ปลาดึงอยู่ครับ ถ้าเราเอาเป็นเหยื่อลูกกบมันน่าจะหล่อนซ่าครับ อึด ตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้หล่อน โอ้ โอ้ สายลากไปนู่นครับ ไม่อยู่ครับ โดนคาบซิดไปครับ ฮึด มีไหมล่ะแถวนี้ คันนี้จมน้ำลงไปเลยครับ จะอยู่หรือเปล่า ทำไมมิดริมซิมอย่างนั้น คันนี้ไม่มีครับ ไม่มีอาการครับ แต่คันนี้ โดนลากลงไปโน่นเลยครับ โดนลากลงไปโน่นแล้ว อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ โอ้ โอ้ย หลุดครับคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวขอใส่เหยื่อกันครับ เอามาลุ้นกันต่อคุณผู้ชม สองคันนี้เปลี่ยนเหยื่อแล้ว ตัวนี้หลุดครับคุณผู้ชม ตัวนี้หล่อน เปลี่ยนเหยื่อแล้ว มาดูกันต่อครับคุณผู้ชม ใส่ไปถี่ยิบเลยครับคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้นครับคันนี้ครับ โอ้ย โอ้ย คันเบ็ดครับคุณผู้ชม ดูคันเบ็ดครับ ยังอยู่ครับ ตัวนี้ยังอยู่ เหยื่อลูกกบโอเคกว่าครับ เหยื่อลูกฮวกมันร่อนไวครับ โอ้ย ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยอยู่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อลูกกบครับ นี่ครับ กบยังอยู่เลยครับ ฮะ นี่ครับ สี่แต้มนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย หลุดไปสามสี่คันแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มันหมานครับคุณผู้ชม ขอเก็บปลากันครับ ครับคุณผู้ชม สี่ช่อนนะครับ ได้มาสี่ช่อนแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ 5-6 ขีดได้ครับ แล้วก็ปลาช่อนไซแวนอีกสามตัวครับ หลุดไปซะเยอะครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็หล่อนครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูไปให้จบเลยแล้วกันครับ เหลืออีกไม่มากครับ เหลืออีกประมาณเจ็ดแปดคัน เดี๋ยวค่อยเอาอันนั้น เอาเหยื่อใส่ตอนขากลับแล้วกันครับ จะพอมีตัวเพิ่มไหม เหยื่อยังอยู่ดีครับ ยังเรียกแขกอยู่ครับ ยังเรียกแขกดีอยู่ ทางค่อนข้างรกอะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าใส่เหยื่อ ถ้าเป็นเหยื่อของลูกฮวก มันจะร่อนไวครับเนี่ย อย่างเงี้ยก็ร่อนแล้วครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยก็ร่อน จะมีแต้มเพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวยามรอบเดียวนะครับวันนี้ <laughs> ยามรอบเดียวแล้วก็จะกลับเลยครับ พรุ่งนี้มีกิจกรรม อันนี้ก็น่าจะหลุดครับคุณผู้ชม ของหญ้า ของหญ้า ก็นำเอาวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับคุณผู้ชม มาฝากมาต้อน พี่น้อง คุณผู้ชมนะครับ แฟนๆรายการทุกท่าน อันนี้ก็หล่อนครับ ถึงต้นไม้นะครับ เฮ้ย จะมีแต้มเพิ่มไหมนะเนี่ย เฮ้ย นี่ครับอันนึง โอ้ย แมงขี้เต่าวะกินมัน ฮึบ อันนี้ ติ้งติ้ง คันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับ คันสุดท้ายอยู่ใต้ต้นไม้ อึด เฮ้ย ไม่หมานแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวตามเหยื่อกันครับคุณผู้ชม ครับ คุณผู้ชมครับ จังหวะสุดท้ายครับ ได้ทั้งหมดสี่ตัวครับ สี่ช่อนครับ ก็ไซส์ใหญ่ 4-5 ขีดอยู่ครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ไซส์พอดีอีกตัวหนึ่งครับ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีครับผม มืดแล้วครับ 2 ทุ่มกว่าแล้ว ก็ถือว่าหมานพอใช้ได้อยู่ครับ ได้สี่แต้มครับในช่วงกลางคืนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุยกันต่อครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นหนึ่งกำลังใจให้พวกเรานะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ สำหรับวันนี้สุโขสุขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับ สวัสดีครับผม มื้ออื่นพ้อกันครับ